ครับ สวัสดีครับ พบกับใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สนะครับ คันนี้ก็ อัลติส CNG นะครับ แปลงเป็น LPG ใช้ชุดควบคุมแท้ เอ อี บี เอ็ม พี สี่สิบแปด ของอิตาลีนะครับ จะเป็นชุดควบคุมแท้นะครับนะครับ ชุดควบคุมจะเป็นตัวนี้นะครับนะครับ เอ บี เอ็ม พี สี่สิบแปด ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับนำเข้าจากอิตาลี ผมนำเข้ามาเองนะครับ อันนี้เป็นชุดใส่ไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Map Sensor นี่ครับ ถ้าของของแท้มันจะชัดเจนแบบนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดห้า นะครับ นี่แท้เลยครับ ดูไม่ยากครับ ก็ตอนนี้จูนลูกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพวกหัวฉีด ก็ใช้เป็นของ Valtech นะครับ ส่วนหม้อต้มก็เป็นของโทมัสเซโตนะครับอ้าวแป๊บหนึ่งครับ อ่าครับหม้อต้มก็เป็นของโทมัสเซโตนะครับ ส่วนกล่อง อี ซี ยู นะครับ กล่อง อี ซี ยู CNG ปกติจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่มีนะครับ เราถอดให้ด้วยนะครับ ร้านอื่นไม่ถอดนะครับ แต่ร้านเราถอดให้นะครับ เพราะว่าถ้ามีไว้นะครับ ในอนาคตถ้าเจอรหัส พี ศูนย์ สาม สาม ห้า นะครับนี่กล่องนะครับ ในอนาคตถ้าเจอรหัส พี ศูนย์ สาม สาม ห้า สตาร์ทไม่ติดทันทีนะครับ ต้องเรียกรถยกอย่างเดียวนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ต้องเรียกรถยกสถานเดียว ถ้าไม่ถอดกล่อง ร้านไหนทำไม่ถอดกล่องอย่าทำนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ งานเข้านะครับ ส่วนถัง ถังก็จะเป็นเนี่ยโดนัทห้าสิบสี่ลิตร อ่า ถังปียี่สิบสี่นะครับ นี่ถังปียี่สิบสี่นะครับ ไม่ใช่ถังค้างสต็อกนะครับ ถังปียี่สิบสี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่งงานเรียบร้อย ก็ทักปรึกษาได้ครับ LPG NGV CNG โรงงานนะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง เก้า เก้า ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ